สองอัน กินไข่ก็อิ่มแล้วทุกคน มาทุกคน มากินอ่อมเครื่องในไก่นี่ พวง พวงไข่แล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็มีมะเขือสองลูก ทำไงทุกคนเห็นอย่างนี้อ่ะ อันนี้ตรงที่มันเป็นไข่ไข่อ่ะ ผักชีลาว พวงไข่ อืม ตับ อืม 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 กึ๋น อืม อะไรนะที่มันแบบ เหมือนไส้อะแต่มันมีไข่อยู่ข้างในอะ อืม กิน สองอัน กินไข่ก็อิ่มแล้วทุกคน อืม อืม อืมกินตรงนี้ <laughs> อืม ตัวปวดทุกคน นี่ไข่เม็ดเล็กๆเล็กๆเต็มเลยทุกคน ลูกสุดท้าย อืม ผักชีลาวคือหอม <laughs> อัดคลิปทำมาด้วยนะทุกคนไปดูได้นะ วิธีทำ <laughs> ข้าวหมดแล้ว อิ่มด้วยเจอพวงไข่เข้าไป ขอข้าวอีกหน่อย กระติบเข่าโซตาย <laughs> จะพังแล้ว ลูกเล่นจนจะพัง ขออีกนิดนึง เป๊ะเป๊ะ จำเป๊ะเป๊ะ อืมพวงอะไรไม่รู้ อืม หมกเผือกเขาว่า ชีลาว เขาเรียกอะไรทุกคน มันเหมือนไส้ใหญ่ๆ แล้วมันก็มีไข่อยู่ข้างในอ่ะ ข้างในเป็นไข่ อืม หมดแล้วพวงสุดท้าย อืม แบบเนี้ย ข้างในเหมือนไข่อะ หนึ่งสองสาม อืม ผัก อืมต้นหอม หัวต้นหอม อืม ไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ บ๊ายบาย